สวัสดี
ขอความได้อีกไหม ขอความได้อีกไหม
สะดุดอีก
อ้าว ที่ลอนดอน
อ๋อ พี่เล่นแสดงแทนเขาแล้วพี่เต้นแบบเขาได้เหรอบ้าไมเคิลนี่เขาสุดๆแล้วนะ
มันมีท่า moonwalk ท่าลุก
เป็นที่มาของ moonwalk ใช่นะท่านี้ได้นะลูกเป้าแล้ว
ก็มีก็มีก็มี
มีที่มาเหมือนกันเหรอ
คือก็ชอบชอบชอบพี่สายันสัญญา
พี่เป้า
มีลูกติดอยู่ในห้องวันวันก็เอามือ
ไม่อะเปียโน
ตายกูบังสนิทเลย นุ่นลืม
โหยคุณชาย
คนจริงๆเลย
สิงโตทำงาน สิงโต
ตรงกลางกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิว ดิว
ดิวเพลงอะไรอ่ะ คิดไม่เหมือนคนอื่นแต่ของญี่ปุ่นนะใช่ไหมเขาชอบเลยแบบถูก
หน้าแก้ว หน้าแก้ว ดูหน้าแก้ว
สุรีเนี่ย
แก้ว เรียกแก้วมั้ง
ส่วนจริงๆน้องคนนี้เอาลูกอีกแล้ว
เสียงสุดยอด
เก่งจริงอิ่มดิวอิ่มดิว